สวัสดีครับ อยู่กับผมนะจูเนอร์คุงนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด เอ้ย ไม่ใช่ สอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft 1.46 นะฮะ หรือสั้นๆว่า Minecraft นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะฮะ เอาตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์กับตัวเกม Minecraft นะฮะ แล้วก็ Texture Pack นะฮะ ผมแจกไว้ให้เลยนะฮะ ก็ไปที่ Google กันเลยฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ใต้ description นะฮะ ก๊อปแม่งมาเบย เอาเหี้ยแม่งไม่ใช่อะ เอาอีดอกค้างเลยตอนนี้ เฮ้ยเหี้ยไอ้สัส เอาคอมกากก็อย่างเงี้ย ไอสัตว์นี่มดแม่งมากัดกูตลอดเลย นะฮะ นะผมจะเอาตัวเปิดเซิร์ฟไว้ให้นะฮะ ของพี่เบนซ์เขานะฮะ ขอบคุณที่อัพลงด้วยนะฮะ เบนซ์ต้นตีนทีวีนะฮะ คลิกเข้าไปเบยนะครับ เร็วๆเลยว่า โอ้โห นานเมียก ก็อยู่ลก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 อะลกลกต้องเข้าใจมันลก ไอ้ลกเว้ย ไอ้สัตว์ ลกไอ้สัตว์ หน้าจอลกลกนี่ จะฆ่าทิ้งอีกจริง เฮ้ย โอเค ข้ามไป รอไป รอไปไอ้เกือบลมเสียไอ้สัตว์เหี้ยคลิกแม่งเบยนะฮะ แล้วผมจะบอกอะไรไปอย่างหนึ่งนะฮะ ลืมบอกแม่งตั้งแต่แรกเลย นั่นขั้นแรกมาแรกๆเลยนะ สตาร์ทดาวน์โหลดไป ไอ้สัตว์ ลืมเลือกโฟลเดอร์ อีดอก จบ ระหว่างนั้นนะฮะ เราระหว่างรอ สร้างโฟลเดอร์รอ มาเจ้าเก่านะ เอ้ย เดี๋ยวลืมเปลี่ยนชื่อ ไม่งั้นไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ เซิร์ฟเวอร์ 1.5 เขียนไปแบ้งเบย อ้อม อ้อม แล้วจากนั้นนะฮะ ก็ไปโฟลเดอร์ที่บันทึกไว้ ผมบันทึกไว้ได้ดี ใช้ IDM โหลด มันเร็วไง จากนั้นนะ พวกคุณจะได้ ไอตัวรัน 32 บิต หรือ 64 บิตนะฮะ ทำการก๊อปแม่งเบยฮะ ก๊อปแม่งมาใส่แม่งเบย เอาไม่ใช่ เอ้ยเหี้ย อยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่เลย เอาแม่งก็ไม่ใช่ โอ้โห ก๊อปมาใส่เบย ก็มาใส่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เบยนะ เซิร์ฟเวอร์ 1.5 นะ จากนั้นนะ ท่าน จะดูตรงไหนก็ได้นะ ถ้าท่านไม่รู้จริงๆว่าของท่านเป็น 32 บิต หรือ 64 บิต มาดูที่ My Computer เดี๋ยวนี้ นี่ มาคลิกที่ My Computer กด กดคลิกขวาหนึ่งที property ไปเบยเบย ดีแล้วท่านก็จะได้หน้าจอมาอย่างนี้ ท่านก็ดูไปซะ ของท่านเป็นกี่บิต มันเขียนไว้ตรงนี้นะ อะไรไม่รู้สายเต็มไทยอะไรไม่รู้ ทุย ทำ2บิต คลิกไปแม่มเบย บางคนก็เป็น64บิต มันก็คลิกแม่มเบย คลิกอะไรอ่ะ กูไม่รู้ แม่งผมเป็นก็ดูนะ ผมเป็น32บิต ก็นี่แหละ 32 dot bat แดกแม่ม งั้นก็รอมันโหลดไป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  โหลดแม่งไม่เสร็จไอสัตว์ เฮ้ยมันนานจังเฮ้ย ไหลวะเนี่ย โอ้โลกไอสัตว์ โลกก็กำจัดไป assassin กูจะเล่นอยู่ Camfrog แม่งมันขึ้นอะไรฮะ ขึ้นอะไรครับ Camfrog ครับ เฮ้ย ไว้นี่ หายากมากก็ไกลเสร็จแล้วเร็วสิวะไอ้เหี้ย เฮ้ย โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปโฟลเดอร์เราเลย ไปโฟลเดอร์มึงเลย ยังไงเราจะได้มา Server Property คลิกไปแม่มเบย แล้วท่านก็จะเห็นนะฮะ อะไรมหาทรงมหาศาลแม่ง ช่างแม่งนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะ ระหว่างนั้นเดี๋ยวผมขอปรับอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมันก็ต่อเลย มาที่ Server Property อ้าวกูก็เข้าไปแล้วนี่หว่า นี่แล้ว พวกคุณก็จะเห็นอะไรมหาศาล เราให้เปลี่ยน online mode online mode อยู่ไหน อยู่นี่นะ อยู่นี่ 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 ให้เปลี่ยนเป็น false นะฮะ online mode อยู่ตรงไหนวะ ให้เปลี่ยนเป็น false F A L S E ใช่ไหม F A L S E แล้วจากนั้นนะ โหมดตรงนี้ โหมดตรงนี้นะ Minecraft Server เนี่ย เขียนชื่อของเรานะ ผมก็จะเขียนไป เอาแม่ง เขียนไปแม่มเบยฮะ เขียนแป้งเบยเอ้ย คำลงท้ายครับ คำลงท้าย กาก จากนั้นนะฮะคุณก็จะเห็น hardcore ปรับเป็น force นะฮะ max player อยากให้คนเข้าประมาณเท่านี้ น้ำเบยนะ level name ก็ ท่านจะลง map อะไรก็มาที่นี่เบย ส่วน เซิร์ฟเวอร์ IP นะ เอา IP ฮามาชิไปเบยนะ เขียน IP ฮามาชิลงไปนะ IP ผมก็เป็น 25.200. ทุย โอเคครับ spawn monster คุณได้ monster เกิดหรือไม่ตามบายของท่านนะครับ game mode แล้วแต่ครับ ผมปรับเป็น2ครับ แม่งทำอะไรแม่งไม่ได้เบย ไหนวะไหนวะไหนวะ snooper คืออะไรกูไม่รู้จักนะครับ เฮ้ย อะไรต่อวะ เฮ้ยช่างแม่ง เปิดปิดแม่งไง เป็นแล้วก็กดยกเลิกแล้วก็ถุย แล้วก็ มาหน้าต่างของ ไอ้ dot bat นี่ท่านคลิกเฮ้ยไม่ใช่ท่านพิมพ์ว่า reload L O A D R E O อะไรวะ <laughs> ถุยไม่ใช่ R E L O A D โอเคคนถามมาเยอะมาก คลิกไปแม่งเลยท่านก็เข้ามาครับครับของท่านไปเอ้ยไม่เคียบดิ สัตว์พูดผิด แล้วคุณก็จะเห็น Minecraft อย่างนี้ ส่วนใครยังไม่ได้อัปเดตก็ force update ไปซะ ส่วนผมอัปเดตแล้วก็ enter game ไปเบย เฮ้ย เร็วแล้วโมแจงโมแจง อ้าวอีเฮียไม่มี texture pack เดี๋ยวมึงเดี๋ยว เนี้ยเราก็จะได้ เซิร์ฟเวอร์ของท่านมาทูเนอร์คุง @battlegamertv อ้าวปรับเป็น555ไม่ใช่เหรอทำไมแม่งจับเป็นอย่างนี้โอ้ช่างแม่งอะ ไม่มีคนอยู่แม่งเข้าไปแม่งเบยโอ้โหไปเกียนเซิร์ฟถุยไม่ใช่ นี่อ้าว อ้าวอ้าวกวนตีน กวนตีน กวนตีนอ้าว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 กวนตีนอ้าวแหลกเบยอ้าวแหลกแหลกแหลก อ้าวอย่าเพิ่งแหลก ไม่ได้เล่นมานานเฮ้ยไม่ชิน ไปแม่งเบยกระโดดน้ำเพื่อไปตีไก่โอ้ combo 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 ตุยตูดตุยตูด เห็นเปล่าอาเบะตุยตูดไก่อะเคยเห็นเปล่า เห็นเปล่าเห็นเปล่าเฮ้ย จากนั้นนะพวก คุณก็จะ สามารถเล่นเซิร์ฟของตัวเองได้ ส่วนใครที่อยากจะเล่นกับผมจริง ก็ต้อง add Skype มาเบยนะ พอดีช่วงนี้ไม่มีเพื่อนคุยนะ add มาเบย ออกแม่ง ออกให้หมด แอดสกายผมมาบะได้เบยนะฮะ จูเนอร์คุงนะฮะ แอดมาเบยฮะ ไม่ยิงครับ ไม่ยิง <coughs> ส่วนใครที่อยากได้ plugin นะ หา plugin มา ผมจะหา plugin เดี๋ยวหา plugin ฟัดโลด้า ขั้นต่อไปจะมาสอนวิธีการโหลด plugin นะฮะ รับชมได้เบยเฮ้ย อะไรวะ หมายเขียบ plugin ฟัดโลดา ฟัดโลดา นี่คลิกไปแม่มเบย ของคุณเจ๋งเด็กเทพนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ เฮ้ย เอาไว้ใช้สำหรับหมั่นไส้คนนะ คลิกไปแม่มเบยนะ เฮ้ยอะไรหนักหนาเฮ้ย กูจะบันได้ไหมไม่ได้ดิ เฮ้ย ได้ดีเบยนะ โอเค start Stella ฟลโลดานี่คอมพิวแล้ว Open File ท่านก็ไปโฟลเดอร์ของท่านได้เบย ไหนวะ เซิร์ฟเวอร์ 1.4.5 ไอ้ 1.5 ไอ้สัตว์ไม่ใช่ 1.4.5 เฮ้ย อ้าว กูมึนตึบเลยครับมึนตึบเลย เนี่ย plugin ฟัลโลดาเนี่ย ท่านก็เข้าไปโฟลเดอร์ plugin ไม่มี plugin อะไรให้แม่งกดเบย คลิกแม่งให้หมดครับ ก๊อปเข้ามาใส่แล้วลากเข้ามาใส่เบยฮะคลิกแม่ง ท่านก็ได้นะ นั้นก็เนาะ ไปเบยไปรี แล้วก็จะปิดหมายครับทำประแสอะไรครับ เฮ้ยจะไปทำหมันหรือไง เร็วเดี๋ยววะอีหอกอีหอก เอ้ยเล่นคนเดียวนี่มันกากไปแล้ว ต้องเล่นแบบเซิร์ฟ อ้าว เออ นี่ แล้วมึงก็พิมพ์ไปว่า fuzz low d a h จะได้ไหมไม่ได้โอเคครับบายครับ ถุยไม่ใช่นะ ที่มันใช้ไม่ได้นี่ plugin ฟัดโลด้านี่เพราะมัน คนละเวอร์ชันแม่งเลยเฮ้ยแล้วก็จะโหลดมาทำอะเฮ้ยอะไรอะ อ้าวโถ่เอ้ย เปลืองพื้นที่ไอสัตว์ ช่างแม่ง ส่วนใครที่อยากเล่นนะอ้าว ตีอะไรไม่ได้เบย อ๋อ ลืมไปครับ ส่วนวิธีการให้ OP ออกมาครับแม่มเบย ออกไปก่อนครับ ออกไปก่อนออกไปก่อนส่วนวิธีจะให้ OP นี่ท่านก็จะเห็น OPS คลิกแม่มเบยฮะเขียนชื่อใน Minecraft ของท่านไปครับ โอเคครับอาดาม6316ผมเป็นไอดำแล้วเริ่มเป็นไอดำแล้ว แล้วก็คลิกที่รีเอ้ยไม่ใช่แล้วก็ไปพิมพ์ที่ reload อีกครั้งหนึ่ง นี่ เสร็จแล้วนะการให้ OP ตัวเอง ก็จะสามารถ OP ตัวเองได้นะฮะ แล้วก็เข้า Minecraft อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเข้าอะไรกี่นาทีแล้ว3 นาทีแล้วช่างแม่งอะ เอ๊ะคลิกแม่มเบย แล้วท่านก็จะสามารถ game mode ได้ game mode หนึ่งอ้าว คือปัญหา ใส่มันเกี่ยว plugin ฝัดโลดาแน่นอนเดี๋ยวกูไปจองล้างจองผ่านลูกหลาน โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาสวมรอยของแกะอิสัตอิสัตเอ้ยโอ้ชาวลอกกูคือชาวลอกอ้าว เฮีย ต่อยไม่ถูกที มึงเป็นเฮียอะไรมึงจะล็อกไปไหน ก็หมดส่วนนี้ไปนะ ส่วนตัวเกมเดี๋ยวผมจะให้โหลดไว้ข้างล่างนะเน็ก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 แล้วก็ยกเลิกถุยนะฮะไม่ใช่นะฮะ โอเคครับ จากนั้นนะฮะ ก็ออกแม่มให้หมดแล้วฮะแล้วคุณจะมาทำหอกอะไรตรงนี้นะ โอเคฮะ งั้นก็ขอลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะฮะ cast เกมนะฮะไม่ได้มาสอนลง ได้ฮะโอเคครับบายครับบ๊ายบายเจอกันเมื่อต้องการฝันดีเบตใต้เตียงบ๊ายบาย